สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับ น้องอาเล็ก มือมหาเฮง แห่งจักรวาลนะครับสลับงวดที่ผ่านมาน้องอาเล็กก็ให้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็งวดก่อนนั้นก็เข้าตรงๆเช่นกันนะครับ สลับมางวดนี้น้องอเล็กจับปลาให้แล้วนะครับ นั่นคือตัวแรกนะครับ นั่นคือสี่นั่นเอง ส่วนตัวที่สองนะครับ น้องอาเล็กก็จับมาให้แล้วเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ หมายเลขสาม เมื่อจับมาเข้าคู่กันก็จะได้เท่ากับ สาม สี่ สี่ สาม เห็นทางแม่น้องอาเล็กบอกว่าน้องอาเล็กสองขวบ ก็จับสองมาใส่ก็จะได้เท่ากับ สอง สาม สี่ หรือว่าสอง สี่ สามก็ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นแนวทางในการหาซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆ แฟนคลับทุกๆท่าน จงโชคดีมีเงินใช้ เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ